สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการไปเรื่อยๆนะฮะและนี่คือเกม Far Cry สาม chapter ที่ สามนั่นเอง
Jason, did you find your friend?
Yeah.
แล้วก็วันนี้ เนี่ยเราจะมาทดสอบกับ
Yes, he's fine. Thank you, Dennis.
You made this happen, not me.
เจ้า ธนูที่เราเพิ่ง ซื้อมานั่นเองนะครับ
It is your victory.
Where are the others? Is there a way I can search for them?
ชื่อ
Anything to help me find them?
Recover
You know,
Recover
Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa.
Recoverable อะไร สักอย่างนั่นแหละครับ <laughs>
You could enter the comm room and listen in on the signal.
What's the Medusa?
A ship that has been beached nearby.
With pirates guarding it.
มันคือ เรือที่ อยู่ตรง
The path of the warrior, Jason. Train your body, and your mind will follow. The Tatau will bring you closer.
อ๋อ คือภารกิจต่อไปเนี่ย คือให้เราไปที่เมดูซ่านั่นเองนะครับ มันคือท่าเรือสักอย่างนั่นเอง กระโดด Space Space เรา Space อีกนะครับ นั่นก็ Generation Shot ดีป่าวะ Twice many from pants Quick body high standard Light damage taken explosive by fifty percent Click out when longer to stand links Pistol เอส เอ็ม จี and shotgun โอเค งั้น Medical shoe shot เอาไปได้นี่แล้วกัน โอเค โอ้โหรอยสักขึ้นมาแล้ว เอ้า แล้วทำไมไม่มีนั่นน่ะ ไม่ไม่มีของนกกระเรียง ก็ในเมื่อมันมีสองอันเหมือนกัน ช่างมันนะครับ โอเค เราก็จะไปนั่งเครื่องร่อนกันเลย วู้ฮู้ โอเค บอกให้ไปตรงไหนเนี่ย สำหรับเครื่องร่อนนะครับ วิธีการขับเนี่ย ก็กด S เพื่อให้มันเงยหน้านะครับ กด W เพื่อให้มันเอนลงนั่นเอง เนี่ยครับ S ก็เงยขึ้น อ่า นั่นแหละ แต่ตอนนี้รู้สึกมันจะเงยจนสุดแหละ แล้วก็มันจะค่อยๆตกลงเรื่อยๆนะครับ มันจะไม่ลอยไปตลอดตามหลักฟิสิกส์นั่นเอง เราก็จะล่อนไปจนถึงที่สุดนั่นเอง ตอนนี้เราก็อยู่ตรงนี้ละ โอ้โห ก็ หนึ่งพัน กว่าเมตรจากพื้นดิน เราก็ยังล่องลอยไป สวยมาก สวยมาก โอ้ แขน นี่รอยสัก <laughs> โอ้ รอยสัก หืม โอ้ มีหมู่บ้านพวกมัน โอเค รู้สึกว่าเราจะไปถึงนกฟลามิงโก้ได้ เราหาทางรถดีกว่า อ่า นั่นแหละ โอเค รู้สึกจะมีหมาป่าด้วย นั่นไง เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรล่ะ โอ้ โอ้โห หมากัดอีก อือหือ คิวทูฮิว อือหือ หมาก็กัด คนก็ตบ ปืนก็ยิง บินก็ไม่ถึง ไม่ได้มีอะไรดีเลย <laughs> อ๋อ ผมเริ่มสังเกตแล้วตามหมู่บ้านเนี่ยจะมีหมา เอ้า แล้วเราก็จะมาเกิด มันเป็นเซฟเหรอ ตรงเสาไฟเนี่ย โอ้ดีเหมือนกัน โอ้โห เลือดอาบ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เพราะเรานี่มีพวกนี้ นี่ สบายใจได้ อือหือ เอ้า เดินเลย โอเคครับ แล้วเราก็ทำไซลิงเพิ่ม อ่า yeah skill ก็รู้สึกจะอัพไม่ได้ แต่ผมไม่เข้าใจทำไมรอยสัก มันถึงเพิ่มแค่ของฉลาม หรือว่ายังไง เอ๊ะ ยังไง แล้วเมื่อกี้ธนูก็ยิงไม่ถึงอีก โอ้ โอเค ไป ระยะทางกว่า พันเมตรอย่างนี้ ถ้าเราขับรถไปตามเส้นทางอย่างนี้เนี่ย เราก็ผ่านดงสุลกายเยอะแยะไปหมดเลย โอ้โห ไม่ทันไรนี่ก็เจอไอ้พวกนี้แล้ว เราก็ฟัดโรด้ามัน ตามสเต็ปของเรา <laughs> เยาวชนดื่มห้ามลอกเลียนแบบนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ดีเกินไป เกินกว่าจะควรนะครับ มันไม่ มันไม่ใช่อะไรที่หล่อเรา เอ้ย นี่มันทางตันนี่ พูดมากไปหน่อย เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะลองดู ถ้าเกิดเราติดปัญหาอย่างนี้แล้วเรากด โอ้โห เจ๋งอะ fast travel ได้ด้วย <laughs> เวลาติดปัญหาก็กด fast travel แล้วกันนะ อ๋อ แล้วเราก็จะมาอยู่ในหมู่บ้านที่เรามายึดตอนนั้นนั่นเอง โอเค มา แล้วก็โอ้ รถมีกี่รูปแบบเนี่ย โอ้นี่เบนซ์ปะเนี่ย โอ้โห ดูสัญลักษณ์ด้านหน้าก็ใช่แล้วเบนซ์ เบนซ์แน่ๆ โอเค เราก็ไปตามทาง เส้นทางของเราเนี่ยต้องเอา อยู่นี่เราก็ต้องวิ่งไปตรงนี้ ปื๊ด เราวิ่งขึ้นมานี่แล้วเดินไปดีกว่า โอเค เราก็จะแว้นบอยสกอยเกิลไปนะครับ ออกนอกเส้นทาง ไปแต่ที่แย่มาก เอารถที่ไม่ใช่ออฟโรดเนี่ยมา ขับ ให้เป็นในรูปแบบออฟโรด ทะลุดงกอไผ่หรือ หญ้าหลากหลาย เอ่อ โอเค นี่ก็มอเตอร์คอร์ส หรือเปล่า โอเค หักรถ ผมสอบใบขับขี่มาแล้ว <laughs> เอ้ย ใบขับขี่ไอ้เหี้ย โอ้ เพลงนี้ก็ตืดตืดตืด เป็นไงล่ะ อ่า ทางตัน ไอ้พวกนี้ก็งงกันนะครับ
Hey. Hey.
อะไรวะเนี่ย เย็ดเค ตกลงไปนี่มึงไม่ได้ขึ้นมาแน่เลย <laughs> ช่างมันเราก็ไปกันต่อ การเดินป่าเป็นจิตใจของฟาคราย มีหมู่บ้านอะไรเยอะแยะหมดเลย แล้ว white herb เนี่ยทำอะไรได้เนี่ย เฮ้ย เหมือนจะมี item มันเป็นอะไรที่ต้อง เอ้า อยู่ไหนอะ ใต้ดินเหรอ แสดงว่าตรงบ่อพวกนั้นมันต้องมีอุโมงค์ครับ ชัวร์ๆ ไอ้ตรงบ่อเมื่อกี้ที่ลึกๆนั่นแหละ ผมว่ามันมีอุโมงค์แน่ๆ ดังนั้นเราไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะ ต้องลงไปหรือไม่ โอเค green leaf โอ้ green leaf เยอะแท้ นี่มันใบชาเขียว จาก ยอดเขา และนี่ก็คือลูก เอ้า เก็บไม่ได้ อ่า มีเครื่องร่อน อ๋อ เราต้องลงไปข้างล่างนะครับ โอเค โอเค ไป การกด W เครื่องร่อนเนี่ยทำให้งัดหน้านะฮะ กด S เอ้ย กด W เพื่อให้ S ลง กด S เพื่อให้งัดหน้า เออ อย่างนี้ นี่
This place has got to be crawling with pirates. I need to find a lookout.
อันนี้นะครับคือเมดูซ่า แล้วเราก็ต้องหาทางไปนั่นเอง ปึ๊บ เฮ้ย สูง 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 อื้อหือ ชิบหายแม่งรู้เลย ตกลงมาสูงไปหน่อย เชี่ย อ่า ยิงแล้วด้วย
Okay, Jason. Time to take out those pirates.
เอา mission fail ผมว่าเป็นเพราะเครื่องร่อนแน่ๆ อ๋อ ผมรู้ละ คือว่ามันห้ามไม่นั่นนะครับ แบบว่า ห้ามให้อีกฝ่ายรู้นะครับ เหมือนกับภารกิจ stealth ของ Sniper Ghost Warrior นั่นเอง โอเค งั้นจัดให้ จัดให้ ไม่ยาก ไม่ยาก งั้นเดี๋ยวพี่จัดให้
This place has got to be crawling with pirates. I need to find a lookout.
นี่แหละครับ คือ Pirate โจรสลัดนั่นเองฮะ โอเค เอ้ย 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 โอ้โห ลงอย่าง hardcore เลย <laughs> ขับเครื่องร่อนไม่เป็นเว้ย โอเค ระยะทางห่างกว่า ร้อย เมตรเอง นี่ กด Z เพื่อ use camera นะครับ แล้วก็สามารถ ซูมเพื่อ อ่า อย่างนั้นแหละ ซูมเพื่อทำอย่างนั้นแหละ โอเค มีสองตัวนะครับ อ่า ตัวที่สาม มาร์กไว้ก่อนนะครับ
Okay, Jason. Time to take out those pirates.
โอเค จากระยะทางเนี่ยมันยังหันมามองอยู่ เราจะรอมันหันไปนะ มีกล่องอยู่ตรงนู้นด้วย โอเค ผียาอยู่ไอ้สัตว์ ผียาอยู่วะฮะ ผียาอยู่วะ โอเค เล่นยาเป็นไงล่ะมึง นี่คือพวกเล่นยานะครับ Loot body yeah กูมาลูกดอกเว้ย <laughs> โอเค มีเสียงมีเสียง โอเค มีใครเห็นศพไหมเนี่ย เหล็กนะครับ โอ้นั่น ladder มัน เหมือนว่าตัวนั้นจะมีหน้าที่เชื่อมอย่างเดียว อ่าเชื่อมไป ไอ้หานี่ก็เดินมาเรื่อยๆเลย อ๋อเดินมาดูงาน แบบทำงานดีไหมอะไรประมาณนั้นใช่ไหม ได้ได้ได้ เอ้าเชียติดติด ไอ้เชียเอ้ยแม่งติดตัด ไอ้เชียแม่งยิง flare กันละผมได้ยินเสียงเลย นั่นไงมาละมาละ เชี่ยเอ้ย วิ่งติดเหล็ก <laughs> มันเคลี้ยงมีดไปไม่ได้หรือไง เฮ้ย โหต้องเริ่มใหม่หมดเลย โอ้
This place has got this place has got to be crawling with pirates.
เอา
I need to find a lookout.
เอา เอา เอาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาแต่ละคนตายหมดเลยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อถัง เอา เอาเก็บ เอา งงดิ เอาตายห่าหมดเลยเหรอ อ๋อที่นี่ยังไม่ตายนะครับ มีตัวเดียวเหรอ เดี๋ยวก่อน ต้องมีอ๋อนายมันอยู่นี่นะครับ เป็นไงล่ะมึง ไอ้ดำไอ้เหี้ย
Now for the radio.
โอเค <laughs> เมื่อกี้มันเป็นอะไรวะ บินบินลงมาปุ๊บน่าจะชนเนินเขาแล้วก็เกิดอาการบั๊ก กลับไปเซฟรอบที่แล้วมั้ง <laughs> เออดีเหมือนกันเว้ย ทางไหนวะ อ่าทางนี้มีทางขึ้น ไอ้หานั่นก็ตายเฉยเลย เอาขึ้นไม่ได้อีก โอเคเปิดประตูเข้าไป อ๋อเวสสูตรได้มาละ
Boss is recording
บลูบาส มันคือเกาะนะครับบลูบาร์ที่มันพูดเมื่อกี้ที่มันบอกไม่ที่มันพูด skill skill up ได้ไหมไม่มีครับโอเค
videos at P C. He's ransoming them. I was told to line up buyers. Do it. After the money from the parents show up, the kids go onto the black market and we deliver them to the buyer. Double the money. Daddy likes. Hey, can the chatter. Someone triggered an alarm at the Medusa, you moron.
อ๋อ
We're closest.
นี่เป็นวิทยุของพวกมันนะ ครับ
I can see it right now.
Shit, they're coming for me. I'm ready.
มันบอกว่าไอ้นั่นมาแล้วนะ
It's now or never.
ประมาณว่ามีคนเนี่ยมายุ่งกับเมดูซ่าของพวกเราเราก็ ไปฆ่ามันกันอะไรประมาณนั้น ก็คือพวกเรางานเข้าแล้วแหละ ถ้าเกิดให้พูดภาษาคนอย่างเข้าใจง่ายๆ ตายได้ยัง เฉย สาย hardcore ครับใช้มีด ไอ้เฮียเล่นเป็น เอ เอฟ ไปได้ เล่นเป็น พี บี ไปได้ฮะ พี บี ใช้ใช้อะไรใช้ขวาน สัตว์ลบอีก ไอสัตว์
Are you kidding me?
เออ
Hey, Dennis, I hit the Medusa.
รูทแม่งเลย
Now, the pirates sent a message about...
Jason, Vaas wants us dead. There's no time to talk. Come to Amanaki village. We need your help.
โอ้ต้องไปมานิกี้ครับ เพราะว่าเดนิสเนี่ยบอกว่าเดนิสต้องเดนิสเออต้องการความช่วยเหลือจากเรานะครับ เดี๋ยวผมขอรูทหาตังค์ก่อน <laughs> เป็นเรื่องที่ต้องคิดหนักสำหรับเรื่องตังค์แล้วธนูกูเหลือสองดอก หายไปไหนสองดอก อ่า นี่หนึ่งดอกเจอละอ่า ตัวนี้ยังไม่ได้ loot cannot loot the item เต็ม นี่ก็ cannot loot นะครับ เดี๋ยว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  skill อ่า skill up ได้ด้วย มีอะไรเนี่ย medic hold Q first first นี่เครื่องร่อนเหรอ อ๋อ รถไฟเร็วขึ้น ลองดูขั้นไกลๆของมันก่อน Press the space to jump and โอเค งั้นเราเอา steady aim มานะครับ เราใช้ในการเล็ง เราจะเล่นเป็นสายนกกระเรียงแล้วกัน อ่า เอ้า ก็ไม่เห็นมีอะไรขึ้นนี่ <laughs> ดูทำเป็นดูรอยสักก็คิดว่าจะมีอะไร เราก็จะไปดูที่ crafting แล้วก็ เออ มันดูของในกระเป๋ายังไงวะ and book เย้ภาพนู่นภาพนี่ เออ รู้สักอ่านี่ไง มีชัก แล้วก็มีพวกหนัง แล้วก็ไซลินเต็มเลย งั้นเราก็ไม่รู้แล้วกัน ลูกธนูเราก็หายไปดอกหนึ่งโดยปริยายเลย หายไปไหนก็ไม่รู้ เราไปมานิกินแล้วกัน นี่เดี๋ยวเปิดนี่ก่อนโหของมันเยอะนะครับ ตรงนี้มันเป็นอู่อู่โจรสลัด ใช่ป่าวะเขาเรียกอู่โจรสลัดป่ะไม่ได้คิดด้วย ไอ้พวกนี้มันบอกว่าเรายังไม่รู้นะครับ <laughs> หน้าแม่งฮาดิ เอ้ารู้ไม่ได้ ไหนวะ อ่าไอคนนี้รู้ได้ อ๋อ แสดงว่าคนที่รู้ไม่ได้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีไอเทม โอเค งั้นเราก็ไปมานิกิน มานิกินวิลเลจ ไหนวะ อ่า นี่ไง มานิกินทาว โอเค แล้วก็ผมจะขอจบดีโบวะ <laughs> กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้ยี่สิบนาทีละ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมขอคุยกันแล้วกัน อ่า ไปที่ร้านอีป้านี่กัน
What would you
แล้วก็ sell sell item นี่ไป Ammo Arrow นี่ราคาแพงได้ใจจริงๆ
Get those radio towers online? If you don't, I can't get new stock.
เออ ป้าแล้วคือผมซื้อ handgun มาใช้ได้ไหมยังแบบอะไรพวกเนี้ย เออ specials Private Bow แล้วก็ cost ใส่ Magman Sign อยู่ Red Dot Sight Magman Sign Mobility เย้เย้เย้โอ้มีการเพ้นเพื่อให้ธนูเนี่ยสวยงามมากขึ้น เป็นธนูเดิมนั่นแหละ
From the remote villages. And trust me, they got some top-notch gear you're gonna want.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกดหนึ่งทำไมเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วมันจะปลดล็อกปืนตอนไหนเนี่ย หรือว่าต้องเป็น crafting เดี๋ยวกัน crafting หรือ weapon นี่ละมั้ง ต้องใช้ goat skin นะครับ อ๋อ นี่ใส่ pistol ได้ wallet กระเป๋าตังค์ syringe นี่ก็เป็นนั่นนั่นเอง ที่ใส่ยา syringe อันนี้ก็กระเป๋า loot อ่ากระเป๋า loot นี่ใช้อะไรทำเนี่ย ใช้หนังตัวชะมดหรือเปล่า <laughs> หนังตัวอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ ammo ใส่ ammo ใส่ไฟ ใส่ missile ใส่ นี่ระเบิด นี่กระสุน munition นี่มันคืออะไรเนี่ย small punch for ซี โฟร์ ใส่ ซี โฟร์ ได้ ก็ใส่ลูกธนู ใช้โกดหนึ่งอัน เราต้องหาเวลาเนี่ยส่วนหนึ่งไปล่าแพะกัน เกิดอะไรขึ้น
What's happened?
Vaas prepares to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now.
เราถูก โจมตีแล้วเราก็โดนขโมยอาวุธหมดเลย
My friends are in trouble too.
What did the message say?
มันพูดว่า อะไรน้องจากข้อความที่นายได้มา
They've been taken to somewhere called P C. Vaas is gonna ransom them and then sell them anyway.
ฮะ
Oh, this is good then.
จะมีเวลาขึ้น แล้ว
You have time.
Jason, please,
เจสัน ได้โปรดแล้ว สู้เพื่อเราเถอะ
fight for us. The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Vaas. It'll be easier to kill.
ถ้า ถ้าเราไปเอาอาวุธกลับมาได้นะ เรา จะ
I'll do it.
สู้ง่ายได้ขึ้น
Ah, I knew we could count on you.
The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle.
โอ้โห
Shut off the alarm first, okay? If it is triggered, they will secure the weapon shed. Steal the explosives,
ขโมยระเบิดแล้วก็ทำลาย
then destroy the weapons.
อาวุธของพวกมัน
You got that?
Okay.
โชคดีนะเพื่อน
Good luck.
ก็คือภารกิจเนี่ยคือให้ไปขโมยอาวุธแล้วก็ทำลายอาวุธของพวกมันทิ้งด้วยในคราเดียวกัน โอ้ลงมาข้างล่าง นี่ไงตัวชะมด เราต้องมาฆ่าเจ้าตัวนี้ เราต้องฆ่าเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เป็น buffalo ใช่ไหม นั่นเป็น buffalo เป็นควาย เราต้องมาฆ่าตัวนี้อ๋อนั่น goat goat อยู่ตั้งนู่นนะ โอเค เราต้องฆ่านี่กับนี่เพื่อใช้ในการทำอาวุธ แต่ก็เราก็ต้องขอจบใน chapter ที่เก้าก่อนนะครับ เพราะว่า เอ้ย chapter ที่สี่ไอ้เหี้ย chapter ที่เก้า chapter ที่สี่ก่อนนะครับโอ้ย บาสเล่นบาสไม่ได้ไหมเนี่ย โอ้ยโหดังได้แล้วเนี่ย สบายเลย ใน chapter ที่เก้าเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าก็จะคลิปนานเกินไปแล้วก็อาจจะใช้เวลานิดหน่อย แล้วผมก็ไม่ว่างแล้วเนื่องจากสกายเนี่ยทักมาเยอะแยะไปหมดเลย สวัสดีครับ